สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำการเปลี่ยน มอเตอร์ปั่นแห้งของ เครื่องซักผ้าสองถัง Samsung กันนะครับผม อาการคือไฟเข้าแต่ไม่หมุนครับ น่าจะเกิดจาก น้ำ หยดลง มอเตอร์ครับผม ผมลองสลับขั้วคาปาแล้วก็ ไม่หมุนครับ มาทำการ ถอด ไอ้ถังซักออกก่อนแล้วกันนะครับผม จุดนี้ก็จะมี สกรูยอดยึดอยู่หนึ่งตัวนะครับ มีอยู่จุดเดียวครับ Samsung 13 กิโลครับ จุดนี้ครับ เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่กันเลย มาทำการงัดกันเลยนะครับ นี่ค่อยๆดึงค่อยๆนั่นออกนะครับผม มันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่ครับ เราคลายสกรูออกแล้ว ก็ออกมาประมาณนี้ครับผม
เห็นปะ
แล้วก็มาทำการ คลาย สกรูยึดแกน ถังซักนะครับ เป็นประแจเบอร์สิบสามครับ แล้วก็เบอร์แปดครับ ขันออกครับ ตัวล็อกเขาจะเป็นเบอร์สิบสามนะครับ ออกได้เลย
หยุดนั่นไว้
แล้วเราก็มาดึงถังซักออกเลยนะครับผม ถังปั่นแห้งนะครับ โทษที
หลุดแล้วครับ
ถังปั่นแห้งออกได้เลยนะครับ
หลุดแล้ว
ค่อยๆครับ หาตำแหน่ง
อะไรครับ
ค่อยขยับหาตำแหน่งเอานะครับ อย่าได้ทำรุนแรงเลยนะครับ
ค่อยเอาออกหามุมนะครับ
ออกมาแล้วครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับสาเหตุครับผม
นี่ครับนี่ครับโอ้นี่ไงสาเหตุ
เศษผ้าเข้าไปพันกับแกน
เจอสาเหตุแล้ว
หมุนครับผม
เศษผ้า
ทำให้
โอเคหยุดเลยครับ
น้ำซึมลงมอเตอร์ครับผม ตรวจเช็คยางซาลาเปา กันน้ำแล้วก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ยังไม่มีจุดรั่วครับ เขาจะรั่วตรงที่ว่า ผ้าเขา พันกับแกนซักเวลาหมุนไปแล้วคราวนี้มัน ทำให้น้ำซึมลงมาใส่มอเตอร์ครับผม ก็ทำการคลายน็อต
เอ
จุดขายึดนะครับผม แล้วก็ปลดเบรกมือครับ ปลดเบรก ด้านบนครับ
เอามันคือบ่ออกว่ะ เขาปวดตรงไหนตัวนี้หยิบก่อน
ข้างล่างก็จะมีสกรูยึดอยู่สามตัวนะครับ ตรงยึดมอเตอร์ครับผม ดึงออกมาได้เลยนะครับ โยกโยกนิดๆก็ออกมานะครับ ก็จะออก ยากนิดนึงก็หาตำแหน่งนะครับผมค่อยๆหมุนออกครับ ออกมาแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมถอดสาย คาปาออกด้วยนะครับ
อ่า มาต่อนะครับ
แล้วเราก็มาทำการเอา
ใช้ กุญแจครับ
บูท
ปากเลื่อนครับล็อกเลย
ยึดแกน ถังซักออกด้วยนะครับตัวนี้ครับออกยากนิดนึงครับผม
จับให้มั่นครับ
เราก็ใช้ ไขควงนะครับ เอียงเข้าไปในรูครับเขาจะมีรูครับ ล็อกไม่ให้ มอเตอร์หมุนไปตามเรานะครับ นะฮะทำตามนี้เลย แล้วก็ใช้น้ำมันโซนิกฉีดลงไปหน่อยนะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ออก แล้วก็จะเลื่อนได้แล้วเราก็ค่อย <coughs> หาไขควงปากแบนครับมาสกัดออกได้เลยครับ ตัวนี้ก็จะออกยากหน่อยนะครับต้องมีเทคนิคนิดนึงครับ
ค่อยหมุนครับ
แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรานะครับ <coughs> สำหรับคนไหนที่ชอบ DIY ก็ได้สบาย นี่ครับ พอเราหมุนตรงนั้นให้หมุนแล้วก็ใช้ ไขควงปากแบนครับ แล้วก็ใช้ค้อน ตอกออกเลยนะครับ ก็จะหลุดง่ายๆครับผมพอเรา แล้วก็บูทมันจะมีบูท พลาสติกอยู่ข้างในด้วยครับ จะไม่ได้เสียหายครับผมทีนี้เราก็มาเปลี่ยน ถอดเบรกออกแล้วก็ไปใส่กับตัวใหม่ได้เลยนะครับ ตำแหน่งของมอเตอร์ตัวใหม่ก็จะไม่ค่อยตรงครับ ทำการขันออกเลยนะครับ นี่ ออกมาแล้วครับ ก็เอาไปใส่ตัวใหม่ได้เลยนะครับผม ทำการประกอบใส่ให้เสร็จครับ
นี่ครับตัวนี้ก็จะมี
พอประกอบเสร็จแล้วเราก็มาทำการ
สาย นะครับ
เอามาประกอบกับ เครื่องเลยนะครับผม
ต้องนะ
อืม
ล็อกด้วยประแจเบอร์สิบสามนะครับ เราหมุนให้แน่น เราหมุนตัวนี้ให้แน่นแล้วก็ล็อกด้วย
<coughs> แล้วก็เอาบูทใส่แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับผมล็อกตัวแน่นกับมอเตอร์ก่อนครับ
ทีนี้เราก็ไปประกอบข้างในกันเลยครับผม
แล้วเราก็ค่อยไปต่อสายครับผม
ใช่ปะ
อืม
จากนั้นเราก็
สายเขาก็จะมาตามสีเดิมเลยนะครับ
ต่อสายไฟนะครับแล้วก็พันสายไฟ
สีขาวสีนี่ก็ต
ให้เรีย่บร้อย
อตามสีเดิมได้เลยครับ
แล้วเราไปทดลองกันนะครับ ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า
แล้วก็เสียบ
อ๋อ
คาปาเลยนะครับ
เป็นแล้วเราก็เก็บขาปลานะครับ
แค่
เก็บขาปลาไว้ที่เดิมครับ
การเสียบคาปาแล้วก็ไปประกอบตัวถังเข้ากับ
ขาปลาไม่เสียเราก็ไม่เสีย
ตัวมอเตอร์เลยนะครับผม ก็จะยากหน่อยครับตอนประกอบตัว ถังปั่นแห้งเข้ากับมอเตอร์ครับเพราะว่า
แล้วก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ
เราจะต้องเอาให้มันตรงรูครับ
โอเค
แล้วก็ทำการเก็บสายไฟอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
อืม
เอาหนังสือไปวางไว้ใส่อีก
ตอนถังใส่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับพอดี
ฝาก็ทำเป็นเสร็จ
เมมเต็มครับผม
รู
ถ่ายไปนึกว่าเขาจะอัดให้ก็ไม่ได้บันทึกให้เลยครับ นี้มาประกอบกับคืนครับพอใส่เสร็จแล้วเราก็ประกอบฝาปิดกับคืนครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับแล้วเราค่อยมา
ลงครับเราจะ
ดูการทดลองกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่ครับผม เคาะเคาะครับ
กดก่อน
โอเค
ลงเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ
ก็ทำสกรูตำแหน่งนี้ครับ
ขันสกรูเข้าเข้าไปหนึ่งตัวครับผม
ตำแหน่งครับ ก็ทำเป็นเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาลองปั่น แห้งกันดูครับ เดี๋ยวหยุด
อืม
มาลุ้นกันครับ
มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ หลังจากเราต่อ แล้วก็
ก็ลองเอาผ้ามาใส่จริงเลยนะครับผมผ้าเปียกน้ำน้ำครับผ้าเปียกน้ำเลย
หรือเปล่าครับ ทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยาก
โอเค ลองกันเลย
แต่เสียเวลานิดหน่อยครับ
แอปมอเตอร์ทำงานครับผม
ทำงานครับ ถือว่า
ก็ถือว่าผ่านนะครับ
เราทำเองถือว่าผ่านครับเครื่องนี้
ก็ไม่ได้ยากนะครับผมสำหรับใครที่ชอบทำเอง DIY ก็ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับสั่งมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่
แล้วมอเตอร์นะครับ
ก็เป็นอันได้ครับผม ตอนอื่นเราก็ต้องเช็ค
มอเตอร์ เกียร์ครับ
ดูคาปาก่อนครับ
เศษผ้าครับเศษผ้าก็ไปอุด
ว่ามันหมุนไม่หมุนครับผมเช็คคาปาแล้วก็
จากซาลาเปา เวลาเราปั่นแห้งครับ
ยังไม่หมุนก็แสดงว่าเป็นที่มอเตอร์
น้ำไหลลง
ก็เลยสั่งมอเตอร์มาเปลี่ยนครับ
มอเตอร์ครับ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม
บันทึกอ่ะ บันทึกเลยนะ